สวัสดีค่ะมาดามเมืองโพธิ์นะคะ มาดูส่วนตรงนี้กันเลยนะคะ โอ้โห อันนั้นเป็นหลังสำนักสงฆ์นะคะ
อ๋อสุยาเป็นยูทูบเบอร์บอก
ใช่ค่ะ วัน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะอยู่บ้านกูดก็เฮ็ดทั่วเบิดค่ะ
อันนี้วันรวมตัวของพระสงฆ์ด้วยนะคะ พระสงฆ์มาเยอะแยะเลยค่ะ มาหลายรูปนะคะ นี่นะคะ กำลังฉันข้าวอยู่เลยนะคะ
พี่น้องที่จะเข้าพาถอยจะให้พระสงฆ์เจ้าเพิ่นได้ ออกมาเพื่อสักก่อนเด้อนะครับ เดี๋ยวเราสักครู่
กุฏิพระด้านข้างหลังนะคะ
ใจเย็นๆนะครับทุกท่านได้
เดี๋ยว
ทานอย่างแน่นอนนะครับสำหรับ
ขออนุญาตเข้าไปดูก่อน
พี่น้องเราจะได้
แค่แจ้งชื่อเข้าไป
เจริญผู้พระ
เดี๋ยวไปดูตรงนี้ก่อนนะคะ กุฏิพระสงฆ์หลังนี้นะคะป้า พระสงฆ์เต็มเลยนะคะ วันนี้เป็นวันรวมตัวของพระสงฆ์นะ โน่นนะคะ ข้างหลังก็จะเป็นโกศเก็บกระดูกหมดเลยนะคะ โอ้โห แอบถ่ายพระสงฆ์เราเนี่ย นานๆจะได้เห็นพระสงฆ์ที่แบบ รวมตัวนะคะ แล้วก็อยู่หลายรูปมากๆนะคะ เพราะว่าตอนนี้ชนบทบ้านเราก็คือว่าพระสงฆ์น้อยนะคะ วัดหนึ่งสำนักสงฆ์หนึ่งก็มีแค่1 ถึง 2 รูปนะคะ เต็มที่แบบถ้าเยอะสุดนี้3 ถึง 4นี่น้อยมากนะคะ ฝั่งโน้นด้วยนะคะก็คือ ฝั่งโน้นด้วยนะคะ คือวันนี้เป็นวันธรรมสัญจรนะคะ อยู่ที่บ้านนาล้อมอำเภออุสุมานจังหวัดสกลนครนะคะ
เชิญกินข้าวกินน้ำ แต่ว่าขออนุญาตให้พระสงฆ์ได้
วันนี้ก็มากับนายโพธินะคะ
ออกจากบริเวณนั้นก่อนนะครับอย่าเพิ่งไปภาษาบ้านเราอย่าพาไปกดดันพระสงฆ์เด้อ
แล้วก็คนบ้าเห็ดนะคะ ก็มาสำรวจเกี่ยวกับ
พี่น้องว่าตามเส้นนี่ละเนาะเป็นเรื่องหลักการขยับเข้าไป
ผู้ยากไร้นะคะ ว่าจะทำบ้านให้หลังไหนต่ออะไรประมาณนี้นะคะ
อนุโมทนาบุญครับเด็กชายปัญญากร
ไปเถอะ
ปรีเจริญนะครับ
เอาจะไปใช่ไหม
อันเพิ่นเรียกเพิ่นหลายมื้อนี้ขอ
น้องปอเช่
อ๋อ
เป็นมือใหม่ได้บ่
เป็นคนดีคนเก่งเลี้ยงง่ายๆโต
อ๋อบะโอเค
มันมีอยู่สองหลังที่
เร็วๆเด้อนะ
อ๋อ
เสนอ
ครับเด็กชายปัญญากร
อ๋อ
พร้อมคุณพ่อคุณแม่ร่วมเป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธาปัจจัย100
ได้ได้
บาท
มี
เป็นคนดีคนเก่งของ
พ่อเลี้ยงเดี่ยวกับแม่เลี้ยงเดี่ยว
คุณครูนะ
อ๋อ
เดี๋ยวจังมาเบิ่งนำกัน
ครับเด็กชายปัญญากรปรีเจริญ
ได้ได้ได้
เพราะว่ามื้อนี้เขาเข้าใจว่าเพิ่นเรียกเพิ่นหลายอีหลี
น้องปอเช่ 100 บาท
เรียกคนอะไรฮะมา
วันเราก็มา
มา
อนุโมทนาสาธุนะ
ถูกวันซะด้วย
ใช่
ครับ พี่น้องกำลังทยอยมาตอนนี้ยังสามารถที่จะมาร่วมต่อยอดต่อบุญได้นะครับบุญเป็น
แต่เราให้ ช่วย ช่วยเจ๊ก๋วยเตี๋ยวอะ
เด้งวัด
สะพานได้พี่น้องเอ้ย
น้าน้ำกินอยู่ตรงโน้น
บางคนหากมาฮอดแล้วก็มาทางกองอำนวยการเพื่อจะได้
เอาน้ำกินก่อน แล้วปุ๊บแต่ว่าร้านหน้าล้อมันมีอยู่ตรง
ต่อบุญต่อกุศล นะครับต่ออายุต่อความจบความงามต่อความดีต่ออานิสงส์นะต่อเงินต่อทอง
มันมีร้านก๋วยเตี๋ยวตรงนั้นอยู่ ไม่ อ๋อไม่หิวก็ โอเคโอเคได้ได้ได้
ต่อบุญบารมี นะครับ ที่กองอำนวยการได้เลยนะครับ ตามกำลังศรัทธาที่เฮาตั้งจิตตั้งใจอธิษฐานครับ
นี่นะคะ
สาธุครับคุณแม่ครับ อยู่ดีมีแฮง
จกไปปุ๊บเย็นฉ่า
พี่น้องทางบ้านใดครับ พี่น้องมาครับ โรงทานก็ยังบริการตลอด 24 ชั่วโมง
แม่นบ่ ปานเซเว่น
นะครับ ได้การ ได้การ ปานร้านค้าสะดวกซื้อเนาะ สำหรับโรงทานของไทเฮา สุดยอดนะ ขอบคุณน้ำจิตน้ำใจเจ้าภาพเจ้าศรัทธาโรงทานเด้อ ผมบ่ได้เอ่ยชื่อเอ่ยนามนะ เพราะว่า รายชื่อบ่ได้อยู่ทาง
สรุปแล้วก็คือเดี๋ยวจะกลับมาดูใหม่นะคะ
นะครับ ฉะนั้นก็เอาขอบคุณเป็นภาพรวมให้ครอบครัว
ตุ้ยนุ้ยบ่
ความสุขความเจริญครับ เด็กชายกรวิทย์ โพสุ
ถือว่าคนน้อยนะวันนี้
น้องทีม 50 บาท เป็นบุญเป็นกุศลเด้อ คุณกรวิทย์
ไป วันที่ 16 ติหมอ ตู้ วันที่ 6 นี่แถวบ้านนาดี คนก็ทยอยมาเรื่อย ใช่ ที่ 6 ก็บ้านนาดีนะคะ เป็นโรงทานธรรมสัญจรนะคะ ตอนนี้กำลังเดินทางไปต่อนะคะ มีน้ำบริการ เขาอ้อมได้ใช่ไหมคะ
เมือบ้าน
ทางเก่านี่นะครับ บ้านไหน
บ้านกุสุมาน เมืองกุสุมาน
อ๋อ กุสุมาน คันออกทางนี้ได้ คันไปทางนี้ไปบ้านนิรมัย
อ๋อ ไปบ้านนิรมัย
แม่น แม่น ทะลุนิรมัยเลย ออกทางดำ
ถ้าออกนิรมัยหักเข้าหนองผือเลยเหรอวะ เออ
เออ เนี่ย ไปเส้นนี้ได้เลย
ใช่ค่ะ
นิรมัยบ่ต้อง
เนาะ
บอก ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณหลายๆ ไปต่อก่อน ออกบ้านแถวโนนรุ่งเรืองก็ได้ ตรงนั้นน่ะ โอเคนะคะ คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ
มีร้านไหนเหรอ
แม่นะ อันมีระนาเดียวลามาบุ่มเรียระนา